รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้ เป็นครูเพลงพื้นบ้านอย่างครูสแตมและครูมหาที่มาโชว์เพลงอีแซวในหัวข้อหาเสียงเลือกตั้งหัวหน้าคณะเพลงพื้นบ้าน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมคือผมสองคนจะมาหาเสียง
ใช่ฮะ
ครับผม
มันหมดวาระของ
ใช่
ทีนี้จะต้องมาเลือกกันว่าใครจะเป็นหัวหน้าคณะต่อไป เบอร์หนึ่ง
พรรค
มหาสแตมหัวหน้าพรรคอัยเรศงามแสลม นโยบายบั้นปลายชีวิตอยากใกล้ชิดธรรมชาติ
เบอร์สองพรรคสแตมมาหา หัวหน้าพรรคสตานันท์กุพิเชษฐ์นโยบายพฤติกรรมค่อนข้างบ้าแต่หน้าตาเป็นเด็กเรียนครับผม
มาหาเสียงกันนี่ใช้เพลงอะไรหา
ใช้เพลงอีแซว
เพลงอีแซว คุยคมตัวเราเฮ้ยให้เราคุณคล่องนี่ไอ้แต้มมึงรุ่นน้องลิจะมาเป็นนายถ้าเลือกผมเป็นหัวหน้าผมจะไม่ลืมหลง
ไม่ลืมหลง
งานแต่งลูกลุงลงผมจะไปแสดงให้ แล้วแสดงให้
เฮ้ยเอ็งอย่าติดสินบนประชาชนนะเขาจะแช่งใครเขาก็นายแหนงเฮ้ยมันรุนแรงเร็วร้ายถ้าเลือกผมเป็นหัวหน้าผมจะไม่ลืมหลง
ไม่จะ แล้วลืมหลง
จะช่วยงานหลานลุงลงตอนงานปลงผมไฟ
แล้วผมไฟ
โอ้โห
ตกลงเลือกใครครับเลือกใครครับทั้งสองพรรคเนี่ย
ก็เลือกสองคนนั่นแหละ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปพบกับเธอเลยดีกว่าพบกับคุณหญิง
ถ้าคุณหญิงมารายการ
แล้วนักร้องประกวดที่ครูสแตมกับครูมหาพามาจะสามารถร้องถล่มดาวได้หรือไม่เราไปชมกันเลย
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมาริกาชมพูค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหญิงค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันก็กำลังศึกษาค่ะ เป็นนิสิตค่ะ แล้วก็เป็นคุณครูสอนร้องเพลงด้วยค่ะ
สอนเพลงแนวไหนคะ
ก็สอนทุกแนวเลยค่ะ
แล้วก็สอนกับเด็กวัยไหน
ส่วนใหญ่สอนทุกวัยนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้หญิงก็เน้นเฉพาะเด็กๆค่ะ
อยากเห็นเวลาน้องหญิงสอนเด็กนักเรียนเป็นยังไง
แกงนี้ต้องเป็นเด็กประมาณวัยเท่าไหร่ต้องบอกเขาด้วย
สอนอายุเท่าไหร่
ปกติก็ตั้งแต่5 ขวบขึ้นไปเลยค่ะ
โอ้จ้าช็อกโกแลต
ค่ะอย่างแรกก็หญิงก็จะสอนเรื่องการหายใจ หันหน้าหากันก็ได้ค่ะหันหน้าเข้าหากันทีนี้หลักในการหายใจก็คือหายใจเข้าก็คือหน้าท้องป่องแล้วก็หายใจออกท้องแฟบโอเคเราจะมาเริ่มจากการหายใจเข้าก่อนค่ะ1 2 3หายใจเข้าค่ะ
เขาให้ป่องที่ท้อง
ต่อไปก็เราจะฝึกการเพิ่มพลังเสียงค่ะหรือว่าเรียกการ support นั่นเองค่ะวิธีการทำก็คือโดยการเปล่งเสียง ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ศาสตร์จีนป่ะฮะ
เหมือนการเล่นหนังจีน ใช่ค่ะเหมือนการต่อสู้ใช่ค่ะ
คุณครูครับคุณครูครับ
ค่ะ
นักเรียนแอร์พกหนังไก่มากินที่โรงเรียนครับ นักเรียนแอร์ยกมือ
จองล้างจองผลาญเขาเหลือเกิน
ตั้งใจตาดีเหลือเกิน
มันมองไม่ทั้งจักรแล้เขาอะ
จะดมเปล่า
เอาป้ายหน้าไปเลยแอร์
จะดมอ่ะ
เฮ้ยมันก็ดีเหมือนกัน
ไม่ได้เลยไม่ได้ตั้ม มึงไม่เบื่อไม่เมาเข้ามึงเยอะเลยนะ
บางทีฟีโรโมนเนี่ยเราได้กลิ่นฟีโรโมนเนี่ย
ผมว่าพอแล้วนะฮะกลับมาก่อนดีกว่าอ้าวกลับเข้าที่ครับกลับเข้าที่ เชิญครูกลับเข้ามาครับ สอนเด็กผู้นี้ลำบากครู เอาเป็นว่าวันนี้นะคะทางรายการทิ้งไว้ให้หนูก่อน 5,000 แต่ครูต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้วันนี้อยากแข่งกับใครครับ
จริงๆแล้วชอบพี่ดาวมากค่ะ
ชอบพี่ดาวมากเลยเอาเรามาดูจากวงล้อแจ้งเกิดของเราดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเลยครับวงล้อแล้วก็หมุนเลยครับ เอาละ ศึกสาวเจอสาวจะเปลี่ยนไหมครับครูครับ
สู้ค่ะ
น้องมิ้น
ค่ะ
เพลงอะไรดีครับวันนี้
หนูขอเป็นเสียใจได้ยินไหม
โอ้โห
พี่ใหม่เจริญปุระ
เสียใจได้ยินไหมครูหญิงล่ะครับเพลงอะไรดี
บทเรียนราคาแพงค่ะ
นี่เดี๋ยวมาฟังกันเลยดีกว่าครูหญิงกับบทเรียนราคาแพงครับ
ฉันทูลให้ เธอ แล้วทุกสิ่ง แม ความสาวสดเพลิดพริ้ง ที่ยิงห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงโลกทำลายแต่ยิ่งให้เธอ รักที่เพิ่งจะได้ แทบไม่มี ขอใจที่จริง ให้หญิง บ้าง ลับตาเธอพูดทากทางว่าฉันง่ายไปผ่านตัดเยื่อใยไมตรี ก็ คนอย่างเธอ หรือจะมาปราณี อาจไม่มีวันเจอ หรือ คงมีใคร ที่งามล้ำเลิกว่าเธอจึงชื่อชา ไม่เคยมาปรนเรอ ใจ รักฉันเองที่มีภักดีต่อเธอเสมอ แต่เธอช่างโหดร้ายเหลือเกิน น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลินก็ อ่อนเดียงสา สมน้ำหน้าเหลือเกินที่มัวเพลิน คำยอ
เป็นนักร้องที่ผมว่าแปลกที่สุดตั้งแต่ผมฟังลูกทุ่งมา
พี่คิดเหมือนหนูมันไหมรู้สึกว่าเหมือนคุณอรวีมาร้องลูกทุ่ง
ก็เรียกแกเอาเสียงท้องหมดเลยอ่ะ
มันจะไม่ลูกทุ่งจ๋า คือด้วยเสียงไงพี่โน่ด้วยเสียงไงอย่างแคทเนี่ยเสียงเขาไปทางลูกทุ่งจ๋าเลยแต่ครูเนี่ยเรียนไทยเดิมเรียน musical ด้วยแบบครูก็เลยเอาลูกพวกนั้นนะมารวมมาผสมมาใช้คือบางทีเรานึกถึงเสียงของคุณอรวีสัจจานนท์อะซึ่งเขาจะไปทางลูกกรุงลูกอะไรใช่ไหมฮะเมื่อเหมือนคุณอรวีมายืนร้องเพลงลูกทุ่งให้เราฟังอะอย่างนั้นเลย
หญิงเก่งมากเลยครับเพราะเขามีครบเครื่องเลยอ่ะมันมีพลังนะพี่ตั๊กเนาะทุกคำ
ครูได้ตามสั่งอะเอางี้กว่าครูร้องได้ตามสั่งแบบว่าใจครูอยากจะร้องเป็นไงครูสั่งได้ตามสบายเลย
สรุปคือดีมาก
วันนี้ทีมดาวของเรางานหนักแล้วนะครับ แต่ต้องรอดูคุณมิ้นก่อนว่าจะถ่ายทอดเพลงเสียใจได้ยินไหมดีขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาด